คือเป็นว่าจะเป็นลูกค้าจะที่หลายมัน
ผมก็ภาวนาอยู่
ไม่ใช่อันเบอร์ของเส้นกระดานเบอร์ของใครได้ไหม
เนี่ย ยังมาได้ออก YouTube เดี๋ยววันนี้ก็เปิดให้ไทบ้านเบิ่งนะครับ เปิดให้ไทบ้านเพิ่นเบิ่ง หมุนหมุนปุ๊บเห็นไหมครับ อ่าเอาล้อออกปั๊บ อ่าเอาล้อออกปั๊บแล้วก็
ตัดที่แรกเลยนะ
นั่น
ถ่ายไว้เลย
นั่นนะครับ วางปุ๊บมันพอดีแต่ถ้าวางในพื้นพื้นดินเนาะพื้นให้หน้าเขานะมันจะไม่สั่นเลยนะครับวางได้ผาแยงเขาตัวข้างหน้านะปูยาวๆหน่อยแล้วก็ยกขึ้นสักประมาณสักช่วงเอวเนาะ
ยกยกยกขึ้น
แม่นครับยกขึ้นสักเอวหนึ่งแต่ขันมันยาวอีกก็บ่บ่จำเป็นนะครับแต่ด้านข้างนี่กะ ประมาณประมาณกำแพงนี่แหละครับเพื่อให้เขามันออกไป ครับแต่ก็ลองเบิ่งเพราะว่าถ้าเกิด มันมันฟงออกไปเขาก็จะขยับเครื่องนะครับ อันนี้ ในกรณีที่เราจะใช้งานไปหอดหน้าแล้วเขาก็ถอดออกล้อคือผมเห็นเนาะ มัดเข่านะพ่อเห็นแล้วเนาะ
ประมาณนี้
อ่า มัดเข่านะ ประมาณนี้ อันนี้เพิ่งก็ใส่เครื่องปั่นเท่ากันนี่แหละ
เออคือตรงนี้บอก
แม่นนี่เลยครับส่วนนี้ก็จะเป็นเขารีบได้ซุ่มนี่นะเห็นบ่มันสิบ่หลุดออกมานะครับ
สวยงาม
เฟืองมันสีงามง่วงก็กินดี ถ้าแม่นเท่านั้นนะ ของผมในเครื่องก็คือเน้น เน้นให้ผู้ที่เขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ได้อันนั้นนะนี่ก็ประมาณ ในประมาณสามกรัมครับซ้ำนี้นะครับสี่กรัมนะก็ได้สี่กรัม สตาร์ทเครื่องขึ้นมาเขาบ่ได้เร่งแห้งนะครับ ค่อยๆเอาลงเอาลงเอาลงเทีเดียวไปต้องค่อยๆ ซ้ำนี่ก็ได้ไม่ต้องเร่งแห้ง ไม่เร่งแรง จับมัดเข่าปึ๊บนะครับเรียกไป ดึง นะครับเข้าทั้งนี้ ปึ๊บ ดึง นะครับ ฟาดเข้าไปทั้งข้างเลยนี่ นะครับ ปึ๊บนะครับ บ่ดูดนะครับ ไม่มันจะไม่ดูดมือนะครับ มันจะออกไปเห็นไหมครับมันจะพัดออกไป มันจะพัดออกไปเบิดเลย เขาเขาไปตกอยู่หัน ไม่ดูดนะครับ ปึ๊บ พอเซฟแล้ว แล้วก็ฟาดเลย ให้เขาที่อยู่นี่ออกนี่ละ ด้านไหนกันปิด ปิด ยกข้างหลัง บัดนี้ถ้าเขาสีแล้วปุ๊บนะครับถ้าเขาปั่นแล้วปุ๊บเขาอยากให้ เขาอยากให้พวกกันเขารีบมันออกอีกอะเร่งเครื่องอีกจังหน่อยนะครับแล้วเขาก็โยนฟังทางนี้นะครับพวกนี้มันมันหลุดเพราะว่าเขามัดบ่แน่น อ่ามัดบ่แน่นเขาก็ค่อยๆกวาดออกมันก็สิปลิวไปกวาดออกมันก็สิปลิวออกไป ข้างๆนี่แหละครับ
ใช้เวลาถึงว่าแนงแล้ว
ถามว่าเฮิงบ่แรกๆเขายังบ่ทันได้ชินน่ะจะจะจะนานหน่อยแต่พอเขาฮู้จังหวะแล้วปุ๊บ แป๊บเดียวครับผมนี่แหละ
โอเคเลยเนาะ
วิธีใช้งาน ปุ๊บ สี่กรัมห้ากรัม จับปุ๊บฟาดปุ๊บมันสิดูดเข้าไปเลยมันสิดูดตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เออปึ๊บเขาก็ดึงมาเบิ่งฝั่งฝั่งนี้เราเข้าไปแล้วพลิก พลิกฝั่งนี้ปุ๊บ ปึ๊บดูดปั๊บ เข้านี่ก็ตากประมาณสามมือ สองมือก็ได้ครับ มันก็สิหลุดถ้าเขาเอาไว้เฮิงหลายผัด
ก็
เขาเอิ้นว่าอย่างก็มันขาดห่วงนั่น นะครับ ห่วงมันสิขาด
สามมื้อพอดี
ครับสามมือประมาณสามสามแดด สองแดดก็พอดี พอเสร็จแล้วบัดนี้ การเก็บรักษา เวลาเขาสีไปพวกนะพวกสีสีตรงถังนี่มันสีมันมันสีรุดออกไปมันจะเป็นถังพอเขาก็ซื้อสีน้ำมันนะครับสีน้ำมันสีนี้ก็ได้มาทา ทาทาทาแล้วก็เก็บแม่นครับเก็บกันสนิมเครื่องอันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ให้ถอดเก็บไว้ในบ้านนะครับหรือถ้าเงื่อนพอแบบ ยังไงฝนก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะเออเก็บไว้ได้เลยครับเอาถุงห่อไว้ สายพานนะเบอร์ บี หกสิบเก้ารุ่นนี้เพราะว่าแต่ละเครื่องผมมันสิบ่ซ้ำกันเพราะว่าอย่างเพราะว่าคันโยกตัวนี้น่ะแล้วแต่เฮาสิหาได้นั่นเออแล้วแต่เฮาสิหาได้มันก็เลยบ่สวยไม่ซ้ำนะครับจำแบบไม่ได้คือเก่าแหล้ว <laughs> ทุกเครื่อง
สายพานมันเบิด
เบอร์ บี หกเก้าพอ
เขียนให้แน่ให้ฝาถังกระทะ
นะครับมันมันมีมันมีเบอร์บอกอยู่แม่ตรงนี้แม่นครับถ่ายรูปไว้ก็ได้
เบอร์บอก ให้ผู้เฒ่า
บี หกเก้าเห็นป่ะครับ แม่น บี หกเก้าแต่ตัวนี้น่ะ โอ้ย สามสี่ บี ก็บ่บ่มีปัญหาเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นใส่มาเกือบสิบปี ก็ยังไม่เคยขาดครับสายพานตัวพัดลมนี่แต่ส่วนมากนี่มันสิกินพวกสายพานนี่เพราะว่าเวลาเรา สีเขาเนาะเวลาเราปั่นเขาปุ๊บเนี่ย มันจะไปฟี่ตรงนี้ฟืดหน่อยหนึ่งอ่าฟืดฟืด ถ้าเราเร่งแรงสายพานจะแตกเลย นะครับแตกมันสิกัดสายพานข้างในถ้าเราเร่งคอยคือผมเฮ็ดเนี่ยแล้วก็มัดเข้าเข้าหน่อยนะ จะไม่มีปัญหาเรื่องสายพานเลยของผมซื้อมาสเปียไว้ผมยังไม่ได้ใส่อยู่สองปีละ นะครับคันเฮาเร่งแห้งโพดมันจะเปลืองสายพานเปลืองน้ำมันนะครับสังเกตเบิ่งแล้วก็เวลาเขาปอนในเขาปุ๊บมันสิดูดมันสิดูดเข้าไปเลยให้เขาผ่อนเครื่องมาไม่เร่งแรงครับประมาณนี้ ประมาณอันหมอกกองนี่ มองนี่ เร่งเครื่องนะครับ ประมาณหมอกกองนี่ครับ ประมาณนี้ ถ้าดูดบางทีเขาดูดน้ำพี่เครื่องพี่แต่ความจริงเอาแค่นี้ แค่นี้ แม่นครับเขากับเบิ่งสังเกตเบิ่งวัดลมเขานำถ้าเราเปิดแรงเกินไปมันสิพัดเขาตรงเข้าไปน้ำนะครับ เขาก็เร่งเร่งเบาๆเอา <coughs> จะไม่กินน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันผมก็ใส่ไปเบิดแล้วสายพานก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับ บี หกเก้า หาซื้อแถวบ้านเฮาเยอะแยะนะครับ สอบถามได้ครับมันนี้
เด้ไปแล้วมือลืมเอาแน่
โทรถามได้ครับโทรถามได้ โทรถามได้ตลอด
มือนี้เราสบายเข้าใจที่จะเอ็ดจริงแล้วลืมได้บ่คิดบ่ออก
ป้อน ป้อนเขาคือผมว่า เมื่อนั้นเพิ่นลองสีเบิ่งพร้อมเมื่อนั้นนะ อ่าลองเบิ่งก็ได้ครับนี่ ลองเบิ่งปึ๊ดเขาสองคนก็ได้ผู้ละฟัง ครับ จึ๊บปึ๊บ เบียงเข้าไปเลย เบียงปึ๊บมาดูดตับโหลด ลองบอผมสิสตาร์ทให้พอลองเบิ่ง
เอาคุณแกงลองดู
ลองเบิ่งครับ
ว่าให้ลองดูค่ะพลิกมึงดู
ลองดูครับ
ดูหางอะไร คือบติดระบาด
ได้ครับ ตามถนัดเลยครับตามที่เราถนัด แล้วก็ดึงปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่เดียว
ครับถ้ามันมีมัดอยู่แล้วเด็กก็ปั๊บ
แม่เอาก็ได้หัวมัน ไม่ได้ห้อยเครื่อง แสดงว่าเจ้าถนัดได้
แม่นครับถนัดได้ พัดลมนะแห้ง พัดแห้ง
แม่เลยเป็นบอก
พัดลมมันก็สิพัด พัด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 ออก ส่วนที่มันรุดเท่ากับยังเอาพวกไม้กวาดทางมะพร้าวแล้วนะกวาดกวาดกวาดไป
โอ้ตัวนี้มันพัดลมมันก็มีในตัวของมันอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ เขามันก็สิ
ก็เลยส่ง
มันสิฟงออกมาพี่เลยเด้ครับ ว่าแต่ว่าแต่เฮาดีอันมัดเขาผมมันสิทั้งพวดออกมาฮอดพี่
ตัวนี้เลยเอา
ตัวนี้ระดักดักเขาเรียกไปก่อน ตัวนี้เขาก็ใส่ไม้กวาด ถ้ามันค้างอยู่แถวนี้ก็ไม้กวาดเอาเคลียร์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 ลงเดี๋ยวเฟื่องเข้ากันเลยครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์
พอดี พอดีกระทัดรัด
อ่าเป็นได้ครับล่องอันนั้นแล้ว ล่องเดมัดเข่าเข้าไปแล้วรู้สึก มันดูดปุ๊บเข้าไป
สบายเลยเข้าไปบ่ต้อง
นะครับ
คิดยาก
ครับเพราะว่าผมก็ปล่อยมือให้เบิ่งแล้วแม่นบ่ป้าไว้ปุ๊บก็บ่ดูดนะครับ กำปุ๊บแล้วฟาดเบี้ยงเขาเลย
มันแนนมันไม่ค่อยอันนี้
นะ
ไว้
เรา
มันแน่
คะแนนว่าสิบมัดมันก็ยังสิคล่อง
มันน้ำหนักลงบ่อยนะ
แม่นครับ
แหนเด้อปกติแหน
พอพอเราใช้งานไปสักพักหนึ่ง เราจะรู้เลยว่าจังหวะจังหวะที่เราเฮาสิป้อนเนี่ยเฮ็ดจังไดเฮาสิได้ไวขึ้นเฮ็ดได้สิไวขึ้น แป๊บเดียวผู้หญิงก็เฮ็ดได้ครับแฟนผมก็ยังเฮ็ดถ่า
ความคิดเป็นเรื่องเถอะ
พอเฮาลองอยู่เบิ่งไป เอาตะมุดลองซุบหล่อมึงดูตะมุด
คือกันกับล้อทุกเข้า
อ่ะอ่ะ
มันล้อซุกมาจู้เข้านี่มั้งล้อมาจู้เข้าสาร
โอเคมันเข้าได้สำหรับตัวนั้น
มันกำลังเฮ็ดอย่างตัวเฮ็ดอัน จึ๊บเข้าจึ๊บเขาคนนะ
ตัวนี้ เราเอาไม่เอาไม่เข้านั้นก็ได้ครับ
กุ้งแล้วก็ ว่ามันเด้อทั้งปีครับ
บ่เขาเลิกก็ได้
จนสุดจนสุดโอเค
บ่สุดก็ได้ครับ เอาแค่เฮาเข็นไปได้แล้วก็หมุนล็อกอ่า
ล็อก
อ่า แล้วก็เข็น แล้วก็ให้รุดบ่รุดครับเพราะมันเพราะอันนั้นได้อยู่
อยู่ในนี้แล้วจะได้ประยุกต์ใหม่ที่ทำแปลงใหม่
เนี่ยครับ แต่มันผู้ใดจะได้หลอกกับเฮ็ดสไตล์ดีแล้วมันเข็นง่าย เข็นง่ายมากนะครับ
มูคักเนาะจะก็ลง
เข็นง่าย
YouTube มันก็เบิ่งเอาปฏิบัติหา
ครับบัดนี้ก็ถ้าเบิ่ง YouTube พอ
หนึ่งหนึ่งห้าสิบ
แม่นอยู่
แม่นครับพ่อถูกต้องครับ
ให้เจะร่ำรวยเด้อยิ่งยิ่งขึ้นรวยรวยอีกเด้อรวยยิ่งยิ่งขึ้น
ครับสาธุ
บริการ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับพ่อไม่มีปัญหาครับ
คุณมาก เดินมาเดินมาเด้อเจ้าเด้อ
ป่าไปยกขึ้นรถ พอบ่ลองเข็นเบิ่งบ่
แล้วผู้ประทายต้องกันนะทายค่ะ
เข็นมันเข็นรถ
ไปเก็บไปส่งเลย
นะเข็นไป
เราจะขึ้นรถเจ้านะ
<laughs> ก็ดีเลยเขียบไปยังวะ เข็นเข็นสบายอยู่เด้ พอเขาลองมาเข็นเบิ่งพอ ลองเข็นดูครับ เราจะได้รู้น้ำหนักวันนี้มันสบายอีหลีบ่
โอ้ย
สบายไหมพ่อ คล่องครับ เข็นง่าย โอเคเข็นง่ายเข็นง่าย ฝั่งนี้เราจะฝั่งนี้เข้าก่อน กะทิ นี่ส่งงานนะครับส่งงานลูกค้าพังพังโคนนะครับมาจากสกลนคร เจ้าขึ้นรถนะครับ ลิงครับลิง ลิงแล้วก็ ยัดเข้า โอเคพ่อ
ปิดบ่
อีกหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งครับ
พอดีปิดท้ายได้
พอดีปิดท้ายได้ เอาแต่เครื่องวันรอบบ่เอาได้เนาะ
ได้เท่าไหร่อยู่บ้านเท่าไหร่
ฮะ
ไถหน้าได้เท่าไหร่
น่าจะเก็บหน่อย
เป็นไถปั้น
อ่า
ยืมค่าแม็กยืมมาเนาะ
มาสัม มาสัมผัสพ่อเฮาหน่อยจักหน่อย สัมผัสพ่อเฮาหน่อยจักหน่อยบัดนี้กับแม่ เป็นจังไดครับ เป็นจังไดพอเห็นเครื่องแล้ว
ก็ มักอยู่ <laughs>
มักเนาะ ครับการใช้งานกะก็จังผมเห็นให้นะเนาะเพิ่นให้เบิ่งกะโอเคเนาะ
ครับ
ถ้ามีปัญหาหยังก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับบ่มีปัญหา
ครับครับ
โทรถามได้ปรึกษาได้นะครับ
ครับ
การบำรุงรักษาคือผมว่าแหละครับแล้วเสร็จปุ๊บก็คือเฮาก็ทาสีนะครับบ่ให้สนิมมันขึ้น หาผ้าปกไว้ บ่มีปัญหาหยังหลาย น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนปีละเทื่อเพราะเฮาใส่ปีละเทื่อ <laughs> อันนี้ก็ มีถามมันที่ว่าพอโอนมามาจำห้าพันเนาะ
ครับ
แม่นบ่โอนห้าพัน
ครับโอนมา
แล้วก็ มื้อที่ว่าของแล้วก็คือจังมาจ่ายเพิ่มส่วนที่เหลือครับบ่มีตัวแม่นบ่
ครับ
บ่ตัวเนาะพ่อเนาะ โอเค ตอนนี้แม่เฮาดิมากบ่บัดนี้แม่เฮาเห็นน่ะ
โอ้ยถูกใจเต็มร้อยเลยค่ะ
ถูกใจเนาะ
เป็นเครื่องที่มีคุณภาพ เป็นช่วยให้คนที่ ได้เห็นนี่มีโอกาสนะนะ
ครับ
อ๋อโอเคโอเค